สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆตอนกลางคืนฮะ ชมบรรยากาศที่ ท่าเรือ Laem Chabang ครับ ช่วงฝนตกเมื่อตอนหัวค่ำนะฮะ ตอนนี้ก็ พื้นเปียกไปแล้วครับ ชุ่มฉ่ำ มีเรือใหญ่เข้านะครับ นี่ AGI ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน คอสโก้ชิปปิ้งนะครับ เข้าเทียบชุ่มฉ่ำไปเลยฮะ เข้าเมื่อคืนนะครับ ตอนประมาณตี 1แล้วก็มีท่าเรือใกล้ๆกันนะครับ มีเรือใหญ่อีกหนึ่งลำเข้าเทียบอยู่ ก็ตู้กำลัง ตู้สินค้าขาเข้าครับ ดิชาร์จลงมา นี่ฮะ ลำหนึ่ง ท่าเรือใกล้ๆกันนะครับ ใกล้ๆกันตรงนี้เป็นของ หวันไห่นะครับ แสงสี แสงไฟจากเรือนะครับ จากเรือจากเครน เป็นสะพานเดินเรือฮะห้องพักลูกเรือ อยู่บนเรือนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับย้ายไปทำเบท้ายสุดนะครับ เครนกำลังเลื่อนอยู่ ตู้เย็นเปล่าฮะ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับเก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ยามค่ำคืนฮะ ที่ท่าเรือ Laem Chabang ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้เป็น ท่าเทียบเรือระหว่างท่าชุด A กับชุด B ครับ แล้วมันจะมี อีกฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งโน้นไกลๆ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเป็นของ ท่า C ท่า D ครับหยางหมิง เอเย่นวัน OOCL FSC นะครับ เรือ ระดับกินน้ำลึกๆฮะใหญ่ๆ 18-19 แถว ทำอยู่ตรงโน้นเลยครับ ร่องน้ำตรงนี้เข้าไม่ได้นะครับประมาณ16 เมตรตื้นอยู่ แต่ฝั่งโน้นได้อยู่ครับ น่าจะเกือบๆ 20 เมตรนะฮะ ดู ต้องกลางคืนต้องใช้แสงไฟจากเรือด้วยนะครับ ไฟสปอตไลท์ บนเรือก็เปิดเกือบทุกดวงฮะ ใช้แสงไฟจากบนเรือฮะอีกส่วนหนึ่งก็ไฟจากเครนเรือ ที่ส่องลงมาฮะ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันครับ นั้นเป็นฝั่ง เรือชุด A ฮะมีเรือชายฝั่งแล้วก็ เรือใหญ่อยู่ฮะ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือ ด้วยนะครับเก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน มายามเช้าแล้วครับสว่างคาตา6 โมงเช้า หวดสัตว์เฮ้ยหวดขึ้นทั้งคืนฮะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ ฝนตกนะฮะฝนตกเมื่อตอนหัวค่ำแต่ว่า น้ำมันยังขังอยู่ ดูจาก อาทิตย์นี้ก็คงพายุเข้าทั้งอาทิตย์นะฮะ ภาคตะวันออก ที่อื่นก็ น่าจะมีพายุอยู่เหมือนกัน นี่ก็เป็นฝาระวางเรือนะครับ ลุ้นกันว่าจะตกหนักหรือเปล่าฮะสำหรับวันนี้ เพราะว่าตกมา 2-3 วัน บรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากให้เพื่อนๆนะครับ